ชมค่ะกับแคมเปญของ L'Oreal ปีนี้ We Work It
ใช่ค่ะ ก็จริงๆก็เป็นปีที่สามเนาะของการจัดแบบนี้เนาะสองปีแรกเราอีกที่หนึ่งปีนี้เราย้ายมาที่นี่ค่ะ
นะ มาอีกที่หนึ่ง
ก็ก็ดีค่ะก็ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกๆปี
อืม
แล้วก็ดีใจที่แต่ละปีก็จะได้เห็นผู้หญิงที่เรียกว่าทรงคุณค่าในแบบฉบับของตัวเองนะแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นเป็นผู้หญิงที่เอ่อประสบความสำเร็จมีเป้าหมายแล้วก็เก่งในแบบฉบับของตัวเอง ซึ่งไม่ได้หมายความว่า เอ้ยเอ่อผู้หญิงแบบ worth it เนี่ยจะต้องเป็นแบบชม หรือว่าแบบเอ่อ L'Oreal Family ทุกๆคนอะไรเงี้ยแต่ว่าเอ่อเป็นสายอาชีพไหนก็ได้ จริงๆ ทุกคนที่ไม่ได้มาเดินบนเวทีในวันนี้เราก็มี worth ของเราเหมือนกัน คุณอาจจะเป็นเอ่อเสาหลักของที่บ้าน อาจจะเป็นคนที่ดูแลคนข้างหลังอีกมากมาย หรืออาจจะเป็น caregiver หรือว่าคุณอาจจะไม่ใช่คนที่ทำอะไรที่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่ ไม่ใช่คนมีชื่อเสียง แต่ว่าเราก็คืออาจจะเป็นโลกทั้งใบของคนอื่น คนที่อยู่ข้างหลังเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกๆคนคู่ควร
การใช้พลังในการเป็นต้นแบบกับการต้องส่งต่อพลังให้ผู้อื่นมันเหนื่อยยากไหมพี่ชม
ค่ะ เออชมก็ไม่ได้คิดว่าเราเป็นต้นแบบนะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคนที่สามารถที่จะเป็นต้นแบบให้เราหรือว่าคนที่ inspire ชมในชีวิตของชมอะนะบางทีก็ไม่ใช่คนที่โด่งดังอะไร หรือว่ายิ่งใหญ่อะไร อาจจะเป็นคนที่ธรรมดามากๆก็ได้ อาจจะเป็นคนที่เอ่อไม่ได้มีหน้าที่การงานอะไรที่แบบว่าหูยแสนเก๋หรืออะไรเงี้ยคือคนรอบข้างเราที่อาจจะดูเหมือนเป็นคนตัวเล็กๆเนี่ยแหละอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องราวในชีวิตเขาหรือว่าบางทีเอ่อประสบการณ์สั้นๆที่เราได้เจอกันแล้วเราได้เห็นพลังงานของเขาได้เห็นสิ่งที่เขาทำอะเรื่องแค่เนี้ยมันก็ inspire กันได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้คิดว่าหูยฉันแบบอยู่ตรงนี้ฉันเป็นเป็น role model เป็นแบบอะไรคือชมเชื่อว่าเราทุกคนน่ะ inspire กันเอง ซึ่งกันและกันได้ เราแบบเราเป็นพลังที่ดีให้แก่กันได้
แต่เหมือนส่งชมเองก็ส่ง mindset ดีๆให้กับสังคมมาตลอดเวลาตั้งแต่อยู่ในวงการมา
จริงเหรอคะ
มีมีไหมที่แบบว่ามาให้แบบขอคำแนะนำเรื่องตาง
<laughs> เอ่อ่ ก็มีอาจจะด้วยวัยวุฒินะเนาะก็จะมีคนมาแบบว่า อาจจะมีคนมาขอคำแนะนำมีอะไรเงี้ย
อืม
ก็มีบ้างแต่ว่าคือจริงๆตัวชมก็ในฐานะที่อยู่ตรงเนี้ยนะ ก็สิ่งหนึ่งที่ตั้งใจต่อให้ไม่ได้คิดว่าต้องทำอะไรยิ่งใหญ่ ไม่ต้องทำอะไรแบบว่าสวยหรูอะไรมาก แต่ว่าตั้งใจว่าจะไม่ส่งพลังงานลบ
อืม
แค่นั้นค่ะก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่อยากจะจะเขาเรียกอะไรอะ spread hate ไม่อยากจะส่งต่อไม่ว่าจะเป็นความเกลียดชังหรือว่าพลังงานอะไรที่ที่แบบไม่ดีก็คิดว่าทำแค่นี้ให้ได้ก็โอเคแล้วอ่าค่ะเหมือนเมื่อกี้แม่อีทพูดบนเวทีน่ารักมากก็ที่บอกว่าเออคือถ้าเราแบบจำ exactly ไม่ได้แต่ว่าก็คือ
รัก
ถ้าเราแบบ เหมือนเรานุ่มนวลขึ้นหรืออะไรเงี้ยโลกมันก็จะมันเออมันก็จะน่าอยู่ขึ้นอะไรเงี้ยเออค่ะ
ขึ้นเนี่ย ก็จะนุ่มนวลตาม
แต่อีกหนึ่งอย่างที่หลายคนเอาแม่เป็นตัวอย่างคือการเลี้ยงน้องๆ
ตัวอย่าง
ค่ะ
เลี้ยงลูก มีคุณแม่หลายคนมาขอคำแนะนำ
ค่ะ เอ่อ อ่ะจริงๆอะชมก็ยังไม่เคยเจอแบบตัวต่อตัวนะที่แบบว่าคุณแม่แบบว่าเดินมาแล้วแบบว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือชมว่าเรื่องของการเลี้ยงลูกมันเป็นเรื่องของบ้านใครบ้านมันจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อเด็กแต่ละคนเขาก็เกิดมาก็ไม่
อืม
ไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้วชมเลี้ยงลูกสามคนก็ใช้ใช้หลักการเดียวกันใช้ จะให้ทำสิ่งเดียวกันยังพูดประโยคเดียวกันไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ชมว่ามันเป็น เรื่อง บ้านใครบ้านมัน
อืม
มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อาจจะยังไม่ได้ไม่ได้เคยถามแบบไม่ไม่เคยเห็นแบบเดินมาแล้วแบบอุ้ยถามตรงๆว่าเธอแบบในฐานะที่เป็นแม่ด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะชมว่า ทุกคนมนุษย์ทุกคนพอเป็นแม่ปุ๊บมันจะมีสัญชาตญาณแล้วก็เริ่มมีเวของตัวเองอะไรเงี้ยอาจจะมีปรึกษาแบบนิดๆหน่อยๆเออเป็นอันนี้กินอะไรดีลูกไม่กินทำลูกไม่กินข้าวทำอะไรอะไรเงี้ยคุยกันตามภาษาแม่อะไรเงี้ยมากกว่าแต่ว่า
อา
ไม่ถึงกับขั้นที่ว่าอุ้ยมีใครเดินมาถามว่าคุณชมพู่คะที่ฉันเป็นแม่เหมือนกันอยากจะเลี้ยงลูกยังไงอะไรเงี้ยไม่มีเออ
ไม่มี
เหมือนเรื่องการกินแม่ก็เป็นตัวอย่างให้กับน้อง
ตัวอย่าง
อืม
เหมือนที่แม่เล่า
การไม่กินน้ำอัดลม
เล่าในรายการ
อ๋อค่ะ แต่ก็ไม่รู้นะว่าจะได้ผลหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
แต่เหมือนน้องก็พยายามทำตามโดยที่แบบแม่ไม่ได้บังคับ
เขาก็จะรู้ว่า คือเราก็จะที่บ้านเราก็จะบอกว่า มันไม่คูล
อืม
อืม
สำหรับบ้านเรา
ไม่คูล ไม่คูล
ไม่คูล
ไม่คูล
สูบบุหรี่ไม่คูล
อ
อะไรเงี้ย
เออ
า
เออกินเหล้าไม่คูลอะไรเงี้
อา
เขาเข้าใจในเรื่องของแบบทั้งน้ำอัดลมบุหรี่แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ย
ย ก็จะเขาก็เขาก็ ก็เข้าใจอ่ะก็เขาชมว่าเขาเขาก็เราก็จะบอกว่ามันไม่มันไม่ดีต่อสุขภาพแล้วก็จะบอกว่า โดยเฉพาะอย่างเรื่องเรื่องเรื่องบุหรี่เรื่องอะไรเงี้ยก็เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าโตไปเขาจะไปเจอเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยมันเราไม่รู้นะโลกข้างหน้ามันเป็นยังไง แต่ว่าเราก็ปลูกฝังว่า มันไม่ได้เท่อะไรเงี้ยแล้วอย่างตอนนี้ลูกชายเขาก็เริ่มมีพ่อเป็นแบบอย่างเป็นอะไรเงี้ยเขาก็จะคิดว่าพ่อเขาเนี่ยเท่มาก
<chuckles>
พ่อเนี่ยเท่สุดๆอะไรเงี้ยเออ
เป็น เป็นภาระหนักของพี่น็อตไหมครับ?
พ่อก็จะบอกพ่อก็จะแบบว่าเออก็เนี่ยก็พ่อไม่ออกกำลังกาย
อา
เออเราแบบเล่นกีฬาอะไรเงี้ยออกกำลังกายแล้วก็ไม่ไม่ไม่สูบบุหรี่
แต่แต่พี่ชมต้องคุยกับพี่น็อตไหมคะว่า
แต่อย่างทางพี่ชม
เออ
อยากแบบเอ้ย ว่าอยากให้แบบน้องไปยังไงอะไรเงี้ย จะไม่ทำ
คือจริงๆก็ คิดว่าแนวทางอ่ะมันก็ค่อนข้างจะจะใกล้เคียงกันอยู่แล้วล่ะไม่งั้นเราก็คงเนาะไม่มาเป็นคู่ชีวิตกันถูกไหมคะมันก็มีเออ mindset มันก็คล้ายๆกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าก็อาจจะมีแบบว่ากัดกัดแกบ้างว่า
ค่ะ เออใช่ Mindset ต้องคล้ายๆ กัน
กินผลไม้ให้ลูกดูได้ไหม
<chuckles>
<laughs> กินผักให้ลูกดูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ
อาๆๆ
แต่แม่กับแม่กับพี่น็อตก็คือ
คือตอนนี้เด็กๆคือมองมอง
ความเห็นตรงกันที่แบบว่าจะอยู่ให้ถึงแบบร้อยยี่สิบปี
ร้อยยี่สิบ
ก็เป็นความตั้งใจก็ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะแต่ว่าคิดว่าถ้าอยากอยู่มันต้องเริ่มวันนี้แล้ว
อ
อ่า
อ่าต้องเริ่มต้องเริ่มแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือแน่นอนเด็กอ่ะมันก็คือเด็ก
า
เขาก็ยัง อยากกินของไม่มีประโยชน์ยังอยากกินจังหรือว่ายังอยากกินขนมหวานอะไรเงี้ยซึ่งชมก็ไม่ได้ถึงกับว่าห้ามเลยเงี้ยบางทีเข้าเซเว่นก็บังคับไม่ได้เนาะจะหยิบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามากองถ่ายบางทีเจอตะกร้าขนมอย่างเงี้ยก็แต่ว่าเราก็จะไม่ค่อยทาน
อ่า อืม
ให้ดู
ให้เห็น
เออให้เห็นแล้วก็ชมก็ไม่ชมในเวอร์ชันเนี้ยก็ถือว่าทานแบบขนม จุกจิกอะไรเงี้ยน้อยลงมากคือถ้าทานก็จะเป็นคือไม่ใช่แบบเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะแบบอุตสาหกรรมอะเออคือเป็นขนมแบบทำใหม่เออเออพวกแปรรูปมากๆอะไรเงี้ยก็จะไม่แต่ว่า
อืมๆๆนึกออก แต่ตามธรรมชาติ มากอะฮะ
ก็ ทุกวันเนี้ยเขาก็เราก็แค่บอกว่าอ่ะทานได้นิดหน่อยแต่มันไม่มีประโยชน์นะ
อืม
แล้วเขาทำไงคะ
อะไรเงี้ย
ทานไหมคะ
เขาก็จะถามอันนี้มีประโยชน์ไหมแม่อันนี้มีประโยชน์ไหมอันนี้มีประโยชน์ไหม
อาอ๋อ มีคำถามอย่างงี้
อ่ะก็จะมีคำถามแต่เราก็ไม่ได้ห้ามแล้วก็คิดว่าคือโอเคตอนนี้เด็กก็รู้อาจจะรู้แค่ว่าไม่มีประโยชน์แต่ว่าพอต่อไปพอเขาโตขึ้นเขาก็จะเริ่มเข้าใจว่าไม่มีประโยชน์ยังไงความเป็นมามันสัมพันธ์กันยังไงแต่ก็บางทีรู้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่อย่างน้อยก็คือในบ้านน่ะ
อืม
อืม
ก็ทำให้ดูเออ
สอง
เหมือนของอร่อยอร่อยอะไรที่แม่เลิกไปแล้วบ้างอย่างเหมือนในรายการบอกว่าเลิกกินโดนัท
คือไม่ได้ถึงกับ
เลิกเลย
เลิกชาตินี้ฉันจะไม่กินอีกเลยแต่ว่า คือชมรู้สึกว่ามันมีช้อยอื่นที่มันก็อร่อยเหมือนกัน อร่อยเหมือนกันที่ชมรู้สึกว่ามันไม่มันไม่ได้ไม่ได้โหดร้ายเท่าอย่างพวกขนมไทยขนมกะทิอะไรเงี้ย
อือฮึ
ชมก็ทานเพราะว่ามันไม่ชมไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบมันแปรรูปจัดๆแต่อย่างโดนัทเนี่ยก็คือว่า มันคือแป้งอะเนาะแล้วมันก็เอาไปทอดแล้วเราก็รู้ว่า คือเราไม่ได้ไม่ได้ว่าคนขายของอะนะ จ้า
จ้ะ
แต่ว่า คือเวลามันโดนัทมันโดนทอดมันก็เป็นน้ำมันที่แบบว่าก็ไม่รู้น้ำมันอะไรอะไรเงี้ยเออ
อาใช่
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมแม่นอกจากโดนัทที่แม่แบบว่าน้อย
แล้วก็ ก็พวกขนมถุงอะไรเงี้ยถ้าเออพวกขนมแบบ ขนม
กรอบ
เออค่ะที่แบบว่าทอดในน้ำมันอะไรเงี้ยแล้วก็เอออะไรพวกนั้นหรืออะไรที่หวานจัด
อย่างเกลอย่าง
ในสอง
อย่างเกลเขาแบบเป็นคนกินง่ายแบบว่าเจอใครยื่นให้หรือแบบ
ๆก็ก็ตอนนี้ก็ยังกินทุกอย่าง ก็ยังทานทุกอย่าง
เดี๋ยว
ค่ะเราก็ ก็ยังไม่ได้ห้าม
อืม
ไม่ได้ห้ามแต่ก็คิด
แต่เขาอาจจะรู้ด้วยตัวเขาเองไหมครับว่าอะไรกัน
ใช่แต่เราก็คิดว่าแล้วเราแต่ว่าเขาก็ทานอย่างอื่นด้วยแล้วก็พอถึงวันหนึ่งที่เขาเข้าใจอะไรมากขึ้นน่ะชมเชื่อว่าเขาก็จะเห็นว่าเออ จริงๆมันก็ยังมีอย่างอื่นที่มันอร่อยด้วย แล้วก็มีประโยชน์ด้วยเออ
ตอนนี้สองคนพี่พี่สายฟ้ากับพี่พายุคนไหนที่แบบจะไปแนวทางที่
ผลไม้ทานไหมคะ
เลิกได้
เออ อืม
ที่ยึดพ่อยึดแม่เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
ที่ยึดพ่อแม่เป็น
ว่าว่าว่าแบบเอ้ยแม่
ดูดูต้อง
คือตอน
แม่เออเป็นต้นแบบอะไรอย่างเงี้ย
ดูต้องถามพ่อถามแม่ก่อนว่าเฮ้ยได้ไหม
คือความ คือตอนนี้ความชอบเขาจะต่างกันใช่อย่างพายุเนี่ยก็จะชอบ
การ
ชอบทานเนื้อสัตว์อ่าสายฟ้าเนี่ยชอบแป้ง ชอบแป้งเออจะสายแป้งเออค่ะก็แต่ว่าผักผลไม้เนี่ยก็ยังอยู่ในโหมดที่ต้องปรับปรุงหมายถึงว่ายังแต่ว่าชมไม่บังคับลูกกินผัก
อ๋อจุบัติเราชอบแป้ง
อืมอืม
อืม
ค่ะไม่บังคือตอนเด็กๆก็กินอะไรแต่ว่าพอเขาโตเขาเริ่มเลือกได้เขาก็ไม่ทานอะไรเงี้ยแล้วก็ เอ่อก็ไม่บังคับเพราะว่าชมรู้สึกว่าเด็กอะบางทีต่อมรับรสเขาบางทีมันยังไม่ เขาทานวันนี้เขายังไม่อร่อยแต่ว่าเห็นไหมเขาบอกพอเราแก่แล้วชอบของขมอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยก็คิดว่าเดี๋ยวก็ค่อยๆชวนเขาไปแต่ถ้าเขาไม่กินก็โอเคไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็ชวนไป
เออ
offer เขาไปเรื่อยๆ
อย่างเวลาไปทานร้านอาหารหรือไปคาเฟ่ก็คือทานเหมือนกัน กับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยทานเหมือนกันแม่
เอ่อ ก็เด็กมันก็จะทานอะไรแบบเด็กๆอะค่ะมันก็จะไม่ทานเผ็ดไม่ทานอะไรที่รสชาติแบบซับซ้อนมากอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะโอเคงั้นขอบคุณพี่ชมครับ
โอเคนะคะขอบคุณ
จ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่เจ็บคอ